เด็กยุคใหม่เนี่ยเราใช้วิธีการแบบเดิม ผลก็อาจจะไม่เหมือนเดิมนะครับอาจจะแย่กว่าเดิมด้วยซ้ำไป แต่พอไปเรียนรู้ตรงนี้เนี่ยเราได้เครื่องมือใหม่ฮะ
เครื่องมือใหม่ คือองค์ความรู้ในการสร้างวินัยเชิงบวกและทักษะการเป็นพี่เลี้ยงที่ปรึกษาแก่เด็กยุคใหม่ ซึ่งผู้บริหารและคุณครูโรงเรียนสันติธรรมวิทยาได้รับจากการเข้าร่วมอบรมในโครงการครอบครัวพลังบวก เพราะต้องการนำเครื่องมือใหม่มาขับเคลื่อนทั้งโรงเรียน ผู้บริหารจึงได้จัดอบรมทักษะและองค์ความรู้พลังบวกให้กับคุณครูและบุคลากรทั้งหมดได้รับรู้ร่วมกัน
เราบอกว่าโอเคแนวทางของโรงเรียนเราเป็นแบบนี้ การพูดกับเด็กเป็นแบบนี้ การคุยกับคุณครูด้วยกันเป็นแบบนี้ เราสร้าง ecosystem แบบนี้
นี่คือจุดเริ่มของการนำจิตวิทยาและการสื่อสารเชิงบวกเข้าสู่ทุกๆห้องเรียนและทุกกิจกรรมในวิถีชีวิตโรงเรียน ตั้งแต่ห้องอนุบาลไปจนถึงชั้นป หก คุณครูจะใช้เทคนิคการสร้างวินัยเชิงบวก ปลอบก่อน สอนทีหลัง ฟังให้มาก ชื่นชมให้บ่อย แทนการใช้วินัยเชิงลบ และเมื่อเด็กๆทำความดี คุณครูก็รู้วิธีชมสุดซอย เพื่อเสริมแรงให้เด็กๆทำดีต่อเนื่องและภาคภูมิใจในตัวเอง การทำซ้ำๆ จนกลายเป็นวิถีชีวิตโรงเรียนเช่นนี้ ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นทั้งกับครูกับเด็ก และค่อยๆขยายไปสู่ผู้ปกครอง
คือจากที่เราไปอบรมมาเรารู้ว่าการชมต้องชมที่พฤติกรรม ชื่นชมความพยายาม ชื่นชมความมุ่งมั่นตั้งใจ พอเราเริ่มทำแบบนี้ในไลน์กลุ่มโรงเรียน เราก็เริ่มเห็นผู้ปกครองอ่ะใช้คำพูดแบบนี้เหมือนกัน ซึ่งเราก็รู้สึกดี
พร้อมๆกันไป ทีมครูและผู้บริหารได้เปิดห้องโอบใจขึ้น ห้องที่พร้อมรับฟังปัญหาและให้คำปรึกษาแก่เด็กๆ
ตอนแรกเราแนะนำก่อนว่าห้องนี้ชื่อว่าอะไร โอบ โอบคือทำท่าแบบนี้ โอบคือให้ความรักนะอะไรอย่างเงี้ย แล้วทุกอย่างก็จะเป็นความลับ ครูจะไม่ไปพูดต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เด็กๆไว้ใจคุณครูได้ ถ้ามีปัญหาอะไรเนี่ย มันคับข้องใจอย่าเก็บไว้ หนูยังมีครูนะอะไรเงี้ย เขามาค่ะ
อยากมาปรึกษาเรื่องต่างๆครับผม อยากมาเล่าเรื่องที่แบบเก็บไว้ในใจครับ มาปลดปล่อยออก
ห้องโอบใจมีคุณครูแกนนำครอบครัวพลังบวกที่ผ่านการอบรมทักษะพี่เลี้ยงห้าด้าน ผลัดเปลี่ยนกันมาอยู่เป็นประจำ
ก็รับฟังเขาก่อนนะคะ ไม่ตำหนิ ไม่ต่อว่าว่าหนูคิดผิด หนูทำไม่ถูก เราเราจะไม่พูดอย่างนั้น
ในหลายเคสเราก็แค่นั่งฟังเฉยๆ ก็บอกว่าโอเคคุณครูเข้าใจ เป็นการช่วยแบบซึมซับอารมณ์ของเด็ก
ถ้าเด็กเล็กๆก็ปัญหาเหมือนกับเพื่อนไม่รักหนู เพื่อนไม่พูดกับหนูอะไรอย่างนี้ค่ะ ถ้าเด็กโตก็จะเพิ่มขึ้นมาหน่อย เรื่องของเพื่อน การเรียน แม้กระทั่งเรื่องของพ่อแม่ คุณพ่อคุณแม่ทะเลาะกัน ถึงกับเครียดบางคนค่ะ แล้วก็จะแนะนำกลับไปค่ะ เป็นการให้กำลังใจเขามากกว่า
ให้คำแนะนำดีครับ แบบบอกสิ่งที่ดีให้ไปทำสิ่งที่ดี ไม่ได้แบบว่าอะไรเรา
หนูรู้สึกว่าห้องโอบใจนี่เป็นแบบ แบบเพื่อนคนหนึ่งของหนูเลยนะ เขาแบบว่าเราจะแบบว่า พูดอะไรก็ได้ค่ะระบายอะไรอย่างนี้ได้หมดเลย
อเดลเล่าประสบการณ์ตรงของเธอหลังจากตัดสินใจเดินเข้ามาปรึกษาปัญหาที่ห้องโอบใจ
มันเป็นปัญหาหนึ่งค่ะที่หนูเจอมานานมากๆแล้วก็หนูไม่รู้จะจัดการยังไงก็คือสมมุติเราคุยกับแม่อยู่แล้วทีเนี้ยเราอธิบายเฉยๆแต่แม่แบบมักจะเข้าใจว่า เถียงหนูจะชอบสวนแม่กลับไปเลยว่าไม่ใช่หนูไม่ได้เถียงซึ่งมันไม่ได้ผลค่ะแม่เขาก็ ตอบกลับมาโต้กลับมาก็ด่าหนูกลับมาอีก
ให้หนูหายใจเข้าลึกๆแล้วก็ฟังแม่ก่อนเก็บไว้ค่อยอธิบายตอนเวลาเราแฮปปี้อะไรเงี้ยค่ะให้เอาเวลานั้นอ่ะแป๊บนึงแล้วบอกกับแม่ว่าหนูชอบเวลาที่แม่คุยกับหนูดีๆแบบนี้และแม่หนูขอพูดนิดเดียวว่าที่แม่พูดอ่ะหนูไม่ได้เถียงหนูแค่อธิบาย ก็บอกตอนนั้นแต่ให้บอกเวลาที่มันแบบ at the right time อ่ะ
ช่วงที่เขาดูทีวีแล้วเขามีความสุขเนี่ยค่ะหนูก็ใช้เวลานั้นแหละค่ะบอกไปเขาก็หนูก็พูดด้วยท่าทีก็กอดแม่ก่อนแล้วก็ค่อยพูดในสิ่งที่ตัวเองอยากพูดเขาก็เข้าใจค่ะใช้อย่างนั้นมาตลอด ก็ดีขึ้นมาดีมากๆเลยค่ะแบบ มากๆเลย
ทุกวันนี้อเดลมีความสัมพันธ์ที่ดีมากกับแม่ เธอมีความสุขและเข้าใจคนอื่น
ตั้งแต่เข้าห้องอบใจมาหนูก็เปลี่ยนวิธีการสื่อสารกับทุกคนเลยแบบว่าพยายามพูดให้ดีขึ้นไม่ไป ทำร้ายจิตใจเขาค่ะ
นอกเหนือจากได้ทักษะการสื่อสารและวิธีคิดเชิงบวกในการจัดการปัญหาแล้ว ห้องโอบใจช่วยให้เด็กหลายคนรู้สึกอบอุ่นและมีที่พึ่ง สองปีที่ผ่านมา ห้องโอบใจจึงเปรียบเสมือนตำราเล่มใหญ่ ให้คุณครูได้เรียนรู้ความคิดความรู้สึกและปัญหาของเด็กวัยประถมจากของจริง
เราได้เข้าใจเด็กมากขึ้น นะครับได้เข้าใจความคาดหวังของผู้ปกครองผ่านตัวเด็กมากขึ้นเพราะฉะนั้นการมีห้องนี้เนี่ยทำให้เราได้มีข้อมูล เพื่อที่เราจะได้เข้าใจเพื่อที่เราจะได้ทำงานต่อได้ตรงประเด็นมากขึ้น
ถ้าหนักถึงต้องคุยกับคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องคุยค่ะ
โรงเรียนยังสร้างกลไกดูแลช่วยเหลือนักเรียน ผ่านกระบวนการกลุ่มเรียนรู้ที่ครูพี่เลี้ยงแกนนำครอบครัวพลังบวกทำงานร่วมกับคุณครูประจำชั้นอย่างใกล้ชิดทำให้สามารถเข้าไปดูแลเด็กๆที่จำเป็นต้องได้รับการช่วยเหลืออย่างทันท่วงที เพราะเป้าหมายของโครงการครอบครัวพลังบวก คือการพัฒนาทักษะพี่เลี้ยงให้กับบุคลากรที่อยู่ใกล้ชิดเด็กๆจนเกิดระบบดูแลช่วยเหลือที่มีศักยภาพฝังตัวอยู่ในองค์กร เมื่อผู้บริหารวางเป้าหมายชัดเจน คุณครูลงมือทำจริงจังอย่างต่อเนื่อง ความเปลี่ยนแปลงดีๆจึงเกิดขึ้นในโรงเรียน เกิดระบบดูแลนักเรียนด้วยความรู้และความรักในระดับประถม นี่คือการสร้างรากฐานสำหรับการเติบโตภายในอย่างมั่นคงของเด็กๆ
ผมเชื่อว่าเด็กสัมผัสได้ นะครับเด็กจะสัมผัสถึงสายใยของความ รักความห่วงใย ในมุมของคุณครูในมุมของโรงเรียน
ผู้ใหญ่ที่รับฟังเด็กอะค่ะเป็นหนูรู้สึกว่าเป็นผู้ใหญ่ที่ดีที่สุดแล้วนะ
คุณครูทุกคนก็น่าจะแบบอยากฟังความคิดเห็นของเด็กๆ เพื่อแบบอยากจะทำให้เด็กๆทุกคนอบอุ่นด้วยอ้อมกอดของครูครับ
เรารู้สึกว่าเรามีคุณค่าในการ ทำงานมากขึ้น
เราพูดบ่อยๆว่าเปลี่ยนโลกให้ดีขึ้นได้เริ่มต้นที่ชั้นเรียน จริงๆก็วัยเด็กมีแค่ครั้งเดียว เพราะฉะนั้นเราทำการศึกษาเราก็คิดว่าการศึกษาที่มีคุณภาพและมีความสุขจำเป็นค่ะ
จิตวิทยาเชิงบวกและทักษะการเป็นพี่เลี้ยงชุมชนจึงเป็นองค์ความรู้และทักษะที่ตอบโจทย์ของยุคสมัย โครงการครอบครัวพลังบวกจึงเป็นเครื่องมือช่วยสนับสนุนงานของคุณครูในการสร้างคนที่มีความสุขมั่นคงแข็งแรงภายใน เพื่อเติบใหญ่ไปเป็นคนที่มีคุณภาพในอนาคต